กับสัมมาชีพนะครับเพื่อเกริ่นนำ ก็ตอนแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะจะพูดกันทำไมเนี่ยพูดอย่างนี้ทุกปีเลย ก็ปรากฏวันนี้อย่างน้อยเห็นนักศึกษานะครับ มานั่งที่นี่2โรงเรียนก็จะได้มีโอกาส ประชาสัมพันธ์ ว่าสัมมาชีพเราทำอะไรนะครับ อะไรนะครับ วันนี้ จะเห็นสไลด์หน้าตาแปลกๆนิดนึงนะครับบอก15 ปีสัมมาชีพร่วมสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ทำไมมีรูปเกี่ยวกับอเมริกาเกี่ยวกับจีนนะมีเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เราทำสัมมาชีพมา15 ปีแล้วนะแล้วก็ได้ ผู้ที่ตั้งใจทำดีมากมายนะครับและได้สร้างเครือข่ายต่างๆเกิดขึ้นมากมายระดับท่านเราทำมา15 ปีเนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่าขณะนี้ก็มีประเด็นใหญ่ที่คิดว่าต่อไปจะเป็นสึนามิ ถล่มประเทศไทยนะ เพราะ geopolitics นะครับ กำลังจะสร้างปัญหาให้กับเรา เนื่องจากผมเป็นกรรมการสภาพัฒน์นะจำเป็นต้องมองภาพรวมของประเทศก็ได้พบว่าปัญหาใหญ่ geopolitics เนี่ยจะมีผลกับประเทศไทยอย่างมาก เรื่องที่สองก็คือเรื่องโลกร้อนหรือตอนนี้เนี่ย UN ก็บอกไม่ใช่โลกร้อนแล้วนะมันกลายเป็นโลกเดือดไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะมาพูดกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับบอกว่า ต่อไปถ้าเราจะขยายสัมมาชีพไปเต็มพื้นที่นะสิ่งที่เราไปให้ชาวบ้าน ที่เขาพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องคิดถึงสองเรื่องนี้ด้วยนะเพราะสองเรื่องนี้กำลังเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้แน่ใจเลยว่าประเทศไทยจะลำบากมากๆนะครับก็เลยหยิบเอาประเด็นนี้มาพูดนะครับ ในปี 52 ท่านอาจารย์ประเวศกับ ดร.สมคิดนะครับสองท่านก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยงั้นลองมาทำสัมมาชีพกันทดลองทำตามที่อาจารย์หมอประเวศว่าสิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็โชคดีมากนะครับที่ผู้ใหญ่สองท่านเนี่ยร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันตั้งสัมมาชีพ เพราะเราตั้งโดยปณิธานบอกว่าเราจะต้องสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ด้วยการบูรณาการความร่วมมือ ทำยังไงที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมของคนขยายผลสู่เครือข่ายความร่วมมืออันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับขับเคลื่อนสังคมนะครับเพราะเราเชื่อว่าอย่าไปทำเศรษฐกิจเลยทำเศรษฐกิจเนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลงแต่ถ้าทำสังคมให้แน่นนะสังคมที่ดีเศรษฐกิจมันจะดีตาม ถ้าเอาเศรษฐกิจนะสังคมมีปัญหานะครับผมอยู่สภาพัฒน์เนี่ยเราคุยกันเล่นๆนะประเทศเราเนี่ยพัฒนาเนี่ยเศรษฐกิจก้าวหน้าสังคมมีปัญหาการพัฒนาไม่ยั่งยืน ปรากฏว่า สัมมาชีพ เราสามารถทำหลายเรื่องนะครับ เห็นได้ว่าทำงานต้นแบบทั้งหลายที่วันนี้จะมีการมอบรางวัลนะครับ CEO สัมมาชีพ SME สัมมาชีพ วิสาหกิจชุมชนสัมมาชีพ ปราชญ์ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ มีโครงการเกี่ยวกับ1ตำบลนะครับ1ผลิตภัณฑ์สัมมาชีพเต็มพื้นที่พัฒนากลุ่มอาชีพให้กลายเป็นผู้ประกอบการนะครับ และมีงานวิชาการด้วยนะครับ เช่นกรณีศึกษา 101 นวัตกรรมนะครับ การศึกษาถอดบทเรียนของวิสาหกิจชุมชนต้นแบบที่ได้รับรางวัลอย่างนี้เป็นต้น เมื่อกี้เห็น ดร.สุนทรเดินผ่านหน้าไปเนี่ย เป็นคนที่ทำเรื่องฝ่ายวิชาการอย่างมากเลยนะครับ ก็เราคาดหวังนะว่างานวิชาการของเราเนี่ยจะมีดร.สุนทรเป็นคนที่ไปขยายผลเรื่องเหล่านี้นะครับ นอกจากนั้นยังทำเรื่องเกี่ยวกับการตลาดด้วยนะครับ รางวัลที่เราทำกันมาตลอดนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการมอบรางวัลกันนะครับ รางวัล CEO สัมมาชีพนะครับ รางวัลวิสาหกิจชุมชน ต้นแบบ รางวัลของ SME นะครับ และรางวัลปราชญ์ชาวบ้านนะครับ เราชกย่องให้คนดีมีที่ยืนในสังคม นะครับ เราเชื่อมั่นว่าคนดีจะช่วยนำพาความดี และให้เอานำความดีนั้นไปขยายผลนะครับ เราเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็พยายามขยายผลจากต้นแบบให้ต้นแบบก็จับมือกัน คนดีรู้จักกันนะ แล้วก็จับมือกัน ใครชอบใครจับมือกัน แต่ละคู่แต่ละคู่นะครับ ขณะนี้ก็ไปได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็พยายามที่จะช่วยด้านการตลาด เรามีเว็บไซต์ที่ช่วยขายนะ เรียกว่าชุมชนมีดีนะ บรรดา ชุมชนต่างๆ มีสินค้าอะไรนะครับ สัมมาชีพก็พยายามที่จะช่วยโฆษณาให้นะครับ แล้วก็มีงานวิจัยนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ ซึ่งอาจารย์ ดร.สุนทรเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเรื่องเหล่านี้นะครับ ผมก็ฝันมากเลยนะ ว่าเรื่องเหล่านี้จะเผยแพร่ออกไป แต่เท่าที่ติดตามดูแล้วยังอยู่ในวงแคบมากนะ ความรู้ของเราเนี่ยเป็นความรู้ที่ค่อนข้างจะเรียกอะไร เป็นนักวิชาการหรือผู้ใหญ่อ่าน เนี่ยพอดีเห็นน้องๆนักศึกษานะ ถ้าเราทำย่อยความรู้เหล่านี้นะ งานวิจัยพวกนี้นะ ให้เป็นฉบับประชาชนนะ หรือฉบับนักเรียนนะ เนี่ยผมเห็นนักเรียนมา สองโรงเรียนเนี่ยพอเรียนนึกกันได้ ถ้าเราทำวิชาความรู้เหล่านี้นะ ให้อ่านได้ ให้นักเรียนอ่านนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์อ่าน จะได้เอาไปสิ่งเหล่านี้ไปเผยแพร่ ดีไม่ดีจะกลายเป็นหลักสูตรท้องถิ่นได้นะ ก็ขอฝากไว้นะครับ หลักการ ตอนนี้เนี่ยที่ผมจำเป็นต้องพูดวันนี้นะก็คือผมคิดว่าตอนนี้โลกมีวิกฤต ผมอยากสรุปว่า มี2เกิน2ขาดและ2เปลี่ยนแปลง2เกินก็คือ ก๊าซเรือนกระจกกับขยะมันมากเกินไป แล้วก็เกินที่2คือพลเมืองของโลกเกิดเยอะเหลือเกินนะ แต่สองขาดคือขาดความรู้ที่แก้ปัญหา อันที่สองก็ขาดความสามารถในการพัฒนาประเทศนะ บ้านเมืองเรามีอะไรดีๆเยอะนะแต่การจัดการเราแย่มาก มีปัญหาตลอด และการเปลี่ยนแปลงคือเรื่องของกระแสบูรพาภิวัตน์นะครับเมืองจีนมากำลังแข่งกับ อเมริกันนะ ตอนนี้ก็ geopolitics ที่ผมพูดถึงเนี่ยแหละนะ ยักษ์ใหญ่ชนกันนะประเทศไทยเราประเทศเล็กนะช้างสารชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลานนะ น่ากลัวมากนะครับ แล้วก็เรื่องของ disruptive นะครับผมคิดว่าก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะซึ่งขณะนี้ disruptive เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีทั้งดีนะและทั้งไม่ดีนะ เรื่องดีเราก็จะเห็นนะตอนนี้เราค้าขายง่ายนะติดต่อประชุมกันใช้อินเทอร์เน็ตนะจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เงินสดใช่ไหมในกระเป๋าแค่มีการ์ดก็ไปหรือมือถือนะไปส่องปุ๊บนะ QR code นะมีวันหนึ่งเนี่ยผมลืมกระเป๋าเงินออกจากบ้านนะ พอดีออกไปแล้วไปซื้อของเฮ้ยลืมกระเป๋าตังค์ บอกเอาตายแล้วทำไงว่าเอาของเขาแล้วด้วยนะก็เลยว่ามี QR code ไหมแม่ค้าข้างทางนะ นี่ค่ะ โอ้โหแม่ค้าข้างทางยื่น QR code ให้เรากดเลยนะเพราะนั้นมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ ขณะเดียวกันก็อยากจะฝากว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระดับโลกแบบนี้นะผมลูกศิษย์อาจารย์ประเวศอาจารย์ประเวศสอนบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาอะไรนะสิ่งที่ยากๆนะ ท่านบอกว่าสามเหลี่ยมเลื่อนภูเขา คือต้องเริ่มจากมีความรู้ก่อน ถ้ามีความรู้เราแก้ปัญหาสเปะสปะนะถ้าได้ความรู้ที่ดีพอเอาไปขับเคลื่อนสังคม ถ้าขับเคลื่อนสังคมแล้วทุกสังคมยอมรับเราสามารถไปเสนอนโยบายให้ได้ อย่าเริ่มจากนโยบาย อย่าเริ่มจากแก้กฎหมาย ต้องเริ่มจากความรู้ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับอันนี้ผมคิดเป็นความคิดที่ดีมากนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดนะครับ ผมคิดว่าในฐานะที่ผม เป็นประธานยุทธศาสตร์ชาตินะครับเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศและขณะนี้ยังเป็นกรรมการสภาพัฒน์ เราเชื่อว่าที่เราวางแผนไว้แม้แต่ในแผน 13 ก็ถือว่ายึดถือเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นหลักนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เราพึ่งเศรษฐกิจโลก 70% นะ เศรษฐกิจภายในประเทศแค่ 30 นะโลกเกิดเรื่องอะไรรบราฆ่าฟันกันเราเดือดร้อนหมดเลยนะ รวมทั้งต่อไป เรา จะเรียกว่าอะไร สร้างโอกาสความเสมอภาคทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ขอฝากแนวคิดใหม่นี้ไว้กับพวกเรานะครับไม่มีใครทำได้ดีกว่ามูลนิธิสัมมาชีพแล้วครับขอบคุณมากครับ